รูปเต่ากับสระอะไรคะลูก โยอีคะสระอะไรคะ
เอ
สระอะ สระอะโยอีวางข้างหลังต่อเต่าเลย แล้วก็ตัว
ปอปลา
ปอปลาหารูปปลามา
ฮึบ
รูปปลาตัวสุดท้ายแล้ว นู่นอยู่ไกลๆข้างล่างเลย จะย่างรูปปลา โอเคค่ะ แล้วมีสระอะไรอยู่ข้างล่างคะ สระอะไรลูก
บอใบไม้เหรอ
สระอู้ <laughs> บอใบไม้จิ๋วจิ๋วสระอู้อ้าว มีรูปเต่ามีสระอา
ตอ อะ
มีรูปปลา
ตอ อะ
มีสระอู
ตอ อะ ปออูปูตะ
ต่อต่ออะตะเอาต่อเต่าไปวางทับรูปเต่า แล้วก็ปอปลา ทับรูปปลาเลยนี่
ตออาตะปรอุปรูตะปรู
ชี้ใหม่อ่านพร้อมกัน1 2 3ต่อ
ว่า
ไม้คทาชี้ด้วยค่ะ
ปูไม้กระทา ตอ อะตะ
ปอ อู ปออูปูเอาใหม่ อ่านว่า อ้าวตะปูแล้วอยู่คำไหนลากไปหาตะปูด้วย